หรือแม้แต่รถที่มีปัญหาบ่อยๆ ยังมีอาการอยู่เข้าไปตรวจเช็ค คุณจะไม่โดนตีกระบาล เราถึงกล้าการันตี กล้ารับประกัน สวัสดีครับ อ้นไข่ครับผม ทุกท่านเคยขับรถแล้วมีอาการแบบรถสั่นๆนะสั่นในตอนที่เบรกเบาๆก็สั่น เบรกแรงๆก็สั่น เลี้ยว ก็สั่น ขับเร็วๆบนความเร็วสูงก็สั่น เคยไหมฮะ ถ้าเคย EP นี้จะเป็น EP ที่คุณสามารถนำความรู้จาก EP นี้ไปใช้ได้ทันที วิธีแก้ปัญหาในปัญหาที่ผมพูดมาทั้งหลายทั้งมวลนี้ทั้ง 4 ข้อเมื่อกี้นี้สาเหตุมาจากไหนครับ สาเหตุที่ 1 ยางของคุณมีปัญหาหรือเปล่า ยางของคุณเสื่อมสภาพหรือยัง ข้อที่ 2 คุณมีการถ่วงล้อไหม มันต้องมีการถ่วงล้อเนี่ยทุกๆ 3 เดือน 6 เดือน ถ่วงล้อเนี่ยมี 2 ลักษณะ คือถอดล้อมาถ่วงกับถ่วงประชิด ถ่วงประชิดก็คือเอาเครื่องเนี่ยมาจี้ที่ล้อเขาเรียกถ่วงจี้ วิธีการ 2 แบบนี้ครับแตกต่างกันถ้าถามว่าแบบไหนดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกัน ความสะดวกเนี่ยในการใช้งานเนี่ยอาจจะเป็นถ่วงจี้เนี่ยจะดีกว่า เพราะเราไม่ต้องมานั่งถอดล้อออกมาซึ่งการถอดล้อในรถบางรุ่นเนี่ยมันมีความยาก ซึ่งมันมีตัวล็อกล้ออยู่ไอตัวน็อตที่มันล็อกล็อกกันขโมยบางทีมันก็มีการถอดมันก็ยากใช่ไหมขั้นตอนนี้ การถ่วงประชิดมันก็จะง่าย การถ่วงล้อเนี่ยมันคือวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหา แต่สุดท้ายแล้วต้องไปรู้ต้นสายปลายเหตุจริงๆของมันว่าจริงๆแล้วต้นสายปลายเหตุของมันจริงๆมันเกิดจากอะไรเหมือนผมแจ้งไปครับยางหรือเปล่ายางถ้าโอเคยางเราใหม่แล้วทำไมมันถึงยังไงนั่นอยู่เบรกหรือเปล่าจานเบรกผ้าเบรกมีผลหมดนะครับจานที่มีรอยจานที่มีคลื่นต้องมีการเจียจานผ้าเบรกที่มันไม่มีความ balance กันนี่คือผ้าเบรก2ตัวบีบประกบนี้ ถ้าผ้าเบรก2ตัวนี้มีปัญหา อาจจะมีความแข็งตัวอาจจะมีความไม่ balance กินเบรกไม่เท่ากันนะครับก็จะทำให้มีอาการสั่นได้ในอาการที่ผมพูดมาในข้างต้นนี้หรือแม้แต่พอไปถ่วงล้อแล้วเนี่ยกลายเป็นถ่วงล้อไม่สมดุลกันนะครับซ้ายขวาถ่วงไม่สมดุลก็มีความเป็นไปได้เราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนยางแล้วถ่วงล้อแล้วเจียจานเบรกแล้วยังมีอาการอยู่ไปที่ช่วงล่างนะครับตอนนี้ไปเช็คดูอาการจากช่วงล่างแล้วว่าตอนนี้อาการจากช่วงล่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็คือจริงๆแล้วอาการช่วงล่างเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายซับซ้อนเลยหรอกครับที่ทำให้มีความสั่นมันมีแค่การเปลี่ยนลูกปืนล้อลูกปืนล้อเนี่ยจะสังเกตได้ครับว่าถ้าลูกปืนล้อเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเวลาขับเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยจะดังแกะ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 อันตรายแล้วนะครับรถที่มีปัญหาบ่อยๆคือ Honda บางรุ่นนะครับอันนี้ไม่ discredit เขานะเป็น Honda บางรุ่นจริงๆไอ้เพลาขับนะครับลูกปืนล้อเนี่ยชอบมีปัญหาซึ่งเมื่อก่อนผมใช้ Honda อยู่ตอนที่ผมเรียนหนังสือย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะแก้ไขกันมาค่อนข้างดีแล้วนะครับผมแล้วก็หลงอะไรก็ไม่แพงแล้วตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนซะลูกปืนถ้ามีการมันมีอาการโชว์อยู่แล้วครับผมหรือแม้แต่กระทั่งคุณไปเปลี่ยนล้อแม็กมาคุณเคยไหมไซส์ยางออกมาเนี่ย16 17มาปกติคุณไปเปลี่ยนไซส์ยาง18 19 20แต่งแม็กโหลดตามแต่งซิ่งอาจจะมีผลนะครับในเรื่องของการสั่นเวลาเบรกตาม4อาการที่ผมเล่ามาในเบื้องต้นเนาะ มีผลนะตัวนี้ก็ต้องไปแก้เอานะครับซึ่งตัวแม็กเนี่ยพอเวลาเปลี่ยนแล้วเนี่ยความสูงความอะไรเนี่ยมันก็ทำให้อาจจะไปเบียดบังตัวรถหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องไปเช็คดูดีๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเพลาขับจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยถ้ามีอาการแล้วเข้าไปตรวจเช็คนะครับเข้าไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการเข้าไปตรวจเช็คตามระยะศูนย์บริการที่สามารถที่เอาเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะไม่โดนตีกระบาลนะแน่นอนเราคงราคาเนี่ยมีความค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่ายเพราะว่าราคาที่เอามา recondition เขาเรียกว่า recondition รถ used car เนี่ยซึ่งทางผมเองเนี่ยมีโน้ตฮาวอยู่แล้วผมมีแหล่งอยู่แล้วเยอะแยะว่า re ยังไง recondition ยังไงให้ต้นทุนเนี่ยมันต่ำที่สุดโดยที่คุณภาพเนี่ยต้องสูงที่สุดไม่ว่าคุณภาพที่ผมจ่ายเงินไปต้องคุ้มค่ากับคุณภาพที่ผมได้มาการซ่อมมันต้องซ่อมออกมาแล้วมีความใกล้เคียงกับรถใหม่ให้ได้ผมถึงบอกครับว่ารถทุกคันของเราเนี่ยเวลาเรา maintenance เราซ่อมบำรุงเนี่ยปรับปรุงสภาพให้มันมีความใกล้เคียงกับรถใหม่จริงๆเพราะเราอยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยขับขี่รถคันนี้ไปอีก4ปี5ปีโดยไม่มีปัญหาอะไรเลยเราถึงกล้าการันตีกล้ารับประกัน5ปี 50,000 กิโลอย่างเงี้ยผมถึงกล้ารับประกันเพราะว่าเรามีการ maintenance นะฮะ maintenance ที่มีมาตรฐาน ISO 9001 เข้ามาบริหารจัดการน่าจะเป็นเจ้าเดียวในเมืองไทยนะครับที่เราเอามาทำแบบเข้มข้นมากเลยในเรื่องของ quality ในเรื่องของคุณภาพรถยนต์ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าของผมเนี่ยทุกการขับขี่ของลูกค้าของผมเนี่ยมีรอยยิ้มตลอดเวลา อ้นไขครับผม